อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะ ก็มาต่อที่ R34 Skyline R34 นะครับ ก็ เอาให้เต็มๆยศกันไปเลยนะครับ Skyline GTR นะครับ ปี 99 นั่นเองโมเดลปี 99 นะครับ ก็อยู่ในคลาส standard นะครับ อันนี้ พูดกันตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปเลยแล้วกัน มันเป็น tier ต่ำกว่า RX-7 นะ ต้องเข้าใจนิดนึง มันเป็น tier พวก Diablo นะครับ Diablo มี Emira อะไรพวกนั้นนะมันยังไม่ได้ขึ้นไป gen ใหม่แบบ RX-7 นะครับ เพราะงั้นก็ต้องเข้าใจนะจุดๆนี้นิดนึงนะครับ เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อครับ ค่อนข้างจะเป็นรถทางตรงซะมากกว่า เพราะว่าอัตราการเร่ง วันนี้ส่วนมากจะจูนกันเป็น 2 3 3 2 นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็น3รุ่นบางคนอาจจะเป็นจูนที่ 2 แล้วแต่อารมณ์นะโทษที ลืมดู status ก็เป็นเลี้ยวซะส่วนใหญ่นะครับ อัตราการเร่งอยู่แล้วนะครับ GTR นี่คือพวก Skyline R ทั้งหลายก็จะเป็นแบบพวกเน้นการออกตัวอัตราเร่งนั่นเองนะครับ อัตราการเร่งที่สูงนะครับ นั่นเองนะ ก็จะเป็นเทือกนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับ จุดเด่นของเขานั่นเองนะ ทีนี้สิ่งที่ต้องควรรู้ก็คืออย่างที่ผมบอกอย่างแรกให้คุณรู้ก่อนว่ามันคือ tier ที่ต่ำกว่านะครับ มันคือ tier ที่ต่ำกว่าหน่อยนึง แต่ว่าอย่างที่2ก็คืออยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลหลายๆ แต่ที่แนะนำก็คืออย่างน้อยคือคุณลองกดมันดูก่อนว่าคุณถูกใจหรือเปล่า อย่างแรกคุณพิจารณาก่อนว่าคลัตช์ล่างคุณต้องการจะเติมเต็มคลัตช์ล่างไหมคลัตช์ล่างคุณอ่อนไหวไหม เพราะว่าตัวนี้ใช้แค่120 ใบ ตัวเกลือเท่านั้นเองนะครับ ที่จะใช้ในการแลกถือว่าถูกมากๆนะครับ ถือว่าถูกมากๆ แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะขับได้โอเคหรือเปล่านะครับ ในสนามแรก โดยส่วนตัวที่ผม test มาประมาณวัน2วันวันนี้ก็เมื่อวาน test ไปหน่อยนึงนะครับ เอาตัว <laughs> เอาเงิน เอาเพชร โอเค วันนี้ก็จากที่ test ก็คือมันเป็นรถที่เล่นง่ายครับ รถที่เล่นง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ เป็นรถที่แบบว่าไม่ต้องตึงกับชีวิตมากๆนะครับ ก็ผมว่าขับง่ายกว่า R32 ซะอีกนะครับ <laughs> ในส่วนตัวนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะพอดีไม่มี 32 นะเซิร์ฟเวอร์นี้ เนี่ยก็เลี้ยว drift ง่ายๆครับ drift ง่ายๆ ไม่ได้อะไรแบบรถ4ล้อ อารมณ์แบบว่าจะทำเหมือน35ไหม35 ดูพุ่งกว่านะ35 จะดูพุ่งกว่าหน่อย เพราะว่ามันก็รถคนละ tier กันนะ มันก็วัดกันไม่ได้ แต่ว่าเห็นไหมมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็อย่างเงี้ย เสียวๆนิดนึง <laughs> นะ มันก็ยังเลี้ยวหันเลี้ยวง่ายๆ คือแบบ ปกติถ้าเป็น35ผมจะแตะ drift 2ครั้งมั้งแต่ว่าตัวนี้ผมจะแตะ drift แค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ อาจจะมีแบบมีเตะแถมๆนี่อย่างนี้ก็ drift 2ครั้งได้แบบปกติ เล่นคันนี้เป็นคันที่ผมเล่นแล้ว เรียกว่าเล่นแล้วสบายใจแล้วกันมันเล่นง่าย <laughs> มันเล่นง่ายกว่าวันกับเรเวนตันเรเวนตันนี่คือซ้อมเยอะมากอะคันนี้นี่คือแบบว่าไม่ต้องอะไรมากมาย คือมันด้วยความที่ standard เนาะ status มันจะไม่สูงมากอยู่แล้วนะครับ เป็นรถที่แบบว่ารถเก่าๆนะรถเก่าๆนิดนึงนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะเป็นรถที่ขับง่ายนะครับ มันก็เลยแบบเล่นง่ายรีวิวง่าย ก็เป็นรถที่ขับแล้วสนุกอยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยอาจจะเนี่ยอันนี้แพมมาก ก็คืออาจจะแบบมีไหลนิดนึงนะครับ ก็อาจจะแบบแตะเบรกเพิ่มไปนิดนึงได้นะครับ อันนี้คือผมก็ชิลเกิน นี่ก็เลี้ยงไปก็ได้ครับเลี้ยงนี่เห็นไหมเลี้ยงได้เลี้ยงได้เห็นไหมเห็นไหมเลี้ยงได้ไม่ได้ยากนะครับเลี้ยงได้อยู่สองโค้งอะไรเงี้ยได้อยู่ได้อยู่ อาจจะ ลบความที่แบบตะกี้ชนไปนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> โอเคคะแนนก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนไปแปะหนึ่งนะ เป็นรถที่ค่อนข้างจะขับได้ง่ายครับขับเคลื่อนได้ง่ายในความรู้สึกผม มันก็ดีกว่า32นะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากกว่า32ถ้าวัดจากตอนที่ test drive แล้วก็ตอนที่แบบยืมชาวบ้านชาวช่องมาเล่นนะ ผมว่า32ช่วงนี้มันยังทำให้ผมหวาดระแวงอยู่นิดนึงแต่ว่าคันนี้ก็ค่อนข้างจะขับตรงตัวไม่ได้อะไรมากแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ไปขับ rank กับใครไงก็เลยพูดยากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เจอใน rank ก็ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ว่ายังไม่เคยเจอ ECU สูงๆนะครับตอนที่ไป test บ้างแล้วก็จะเจอพวกแต่ ECU ต่ำๆก็เลยแบบว่า ไม่เหยียดนะ <laughs> บอกไว้ก่อนแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่เห็นประสิทธิภาพสมรรถนะที่หวือหวาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้นฤดูกาลเราก็เอาของใหญ่เข้าไปข่มก่อนใช่ไหมเราก็ต้องเอารถ ECU สูงๆมาก่อนไงพอไปเจอมันเอา 5E ไปหรือ 3E ไปอย่างเงี้ยมันก็มาเจอมัน 0E มันก็แบบ จะตัดสินว่ามันไม่แรงก็ไม่ใช่ป่ะถูกไหม เราเอารถแบบเต็มสูบไปอะแล้วคือแบบ แล้วเขาแบบบางทีเพิ่งเปิดมาได้เขาก็เอาเพิ่งมาลงอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้เจอ โหดๆขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะโหดๆก็ต้องเลี้ยงสัก 1,800 แต่ว่าพอ 1,800 1,900 ผมก็เปลี่ยนคันแล้วไปเก็บคันอื่นมาก่อนเอาแรงอย่างเงี้ยถูกป่ะมันก็ไม่ได้เจอเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยแบบพูดยากนิดนึงว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเนี่ยมันก็เลี้ยวง่ายครับเลี้ยวตามนิ้วไปเรื่อย ขับเคลื่อน4ล้อประมาณนั้นไม่ได้ลำบากลำบนจริงๆอยู่แล้ว ส่วนเสียงรถก็คลาสสิกไฟโดนัทข้างหลังนี่คือก็ ขี่แล้วอุ่นใจ สำหรับคนชอบ The Fast ก็อาจจะนึกถึง Paul Walker นิดนึง ตอนขับที่แบบเพลงแบบตึ๊ดๆๆแบบผมลอยมาในหู เป็นรถที่ขับง่ายจริงๆครับขับแบบขับง่ายอ่ะขับง่ายขับง่าย ตะกี้คือคลิปนี้ต้องบอกว่าคลิปนี้มันอาจเป็นคลิปอัดต่อจากวันเนาะ วันว่าง่ายวันว่าแบบว่าชิลแล้วนะไอ้นี่ชิลกว่าวันอีกอะไอ้นี่คือชิลจัดเลยเนี่ยชิลแบบชิลชิลจ๋าเลยอะชิลชิลจ๋าเลย แต่แบบ easy easy สบายๆนะครับรู้สึกแบบชิลๆเล่นง่ายๆไม่ซีเรียสเลยคันนี้บอกเลย ถ้าเป็นคนที่แบบชอบใส่ชิลอย่างเงี้ยก็โอเคถ้าแบบแต่ผมขอใส่เงื่อนไขว่าถ้าคุณยังไม่มีรถคลาสนี้เยอะแล้วกันนะผมขอพูดเยอะแต่ว่าถ้าคุณแบบมีรถคลาสนี้เยอะแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วคุณแบบไม่ได้คลั่งไคล้ R34 มากเลยอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่าให้เป็นพวกสักประมาณ รอเทียน่าก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเทียน่า มันก็ยังไม่จบนะเพราะเดี๋ยวมันจะมีปอร์เช่อะไรพวกนี้อีกที่มันยังอยู่ tier เดียวกันเนี้ยมันยังไม่ได้ขึ้น tier บนทั้งหมดอะคันล่างมันยังเหลืออีกหลายคันที่มันยังไม่เข้านะครับมันยังเหลืออีกหลายคันที่มันยังไม่เข้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่ามันจะมีคันที่แบบว่ายังอยู่ tier นี้อีกประมาณคัน2คันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ ที่ยังไม่เข้าอะนะ เนี่ยมันก็เนี่ยเลี้ยวปึ๊บ แต่ว่าถ้า GR 86 มาหรืออะไรพวกนั้นนะอันนี้ยอมรับอันนั้น tier เดียวกับ i7 ครับ GR 86 แล้วก็ซูเปอร์แดงอะไรอย่างเงี้ยซูเปอร์แดงอีกนานแหละ เนี่ยรถเลี้ยวง่ายจริงนะเลี้ยวตามนิ้วอยู่นะครับตามนิ้วไม่ได้ยากมาก จังหวะ drift จังหวะอย่างเงี้ยหักหัวก็ไม่แย่นะครับเห็นไหม ก็ตามเลี้ยงเขียวเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงยากมากเนี่ยไป แต่เพิ่มอีกทีอ่ะ ปึ๊บอันนี้ผมต้องแตะเพิ่มทีเยอะไป ประมาณนี้ เนี่ยเสียงรถก็ปลุกใจดีฮะ ถามว่าแนะนำไหม ก็ มันเป็นรถที่ขับง่ายอ่ะก็แนะนำแหละเอาจริงๆถ้าถามว่าเอา feel ถามคะแนนจากผมคันนี้เท่าไหร่ผมก็ให้ประมาณ 7.8 อ่ะ 7.8 7.9 จะให้ 8 ก็ได้แหละมั้ง เพราะมันก็เป็นรถที่ขับง่ายนะมองจากข้อดีข้อเสียทุกอย่างแล้วแล้วก็มองจาก ความขลังของการขับอะไรอย่างเงี้ย ขี่ R34 เท่จะตาย แต่ผมชอบ 35 มากกว่า เนี่ยมันก็ขี่สนุกครับขี่สนุกขี่ง่ายนะขี่ง่ายๆ คือบังคับแบบชิวๆครับเล่นไปคุยไปนู่นนี่นั่นเนี่ย ไม่ต้องเม้มไม่ต้องอะไรเลย ชอบ รถง่ายๆอะไรเงี้ยถ้าใครถามผมก็ยังตอบว่า มันก็เป็นรถที่ขับง่ายครับสนุกดีถ้าแบบไม่มีตัวเลือกมากอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมีติดไว้สัก1 ECU หรือไม่ก็ สัก3 ECU อะไรเงี้ยก็คงดีแหละมั้ง ถ้าไหวนะ อันนี้เขาพูดในกรณีที่ถ้าไหวนะ อันนี้ก็ไปช้าหน้าเส้นชัยหน่อยนึงนะครับก็อาจจะได้ไม่ตามเป้าเท่าไหร่ ประมาณนี้แหละ ก็เป็นรถที่ขับง่ายขับสนุก แต่ว่าก็ต้องคิดทบทวนกันเอาแล้วกันว่าเอายังไงครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วสอนเอากุญแจฟรี10ดอกไปแล้วเนาะ2คลิปที่ผ่านมาสอนทั้งหมดแล้วคลิปนี้ขอพักไว้คลิปหนึ่งแล้วกันนะ ไหนๆก็อัดติดกันแล้วขี้เกียจพูดซ้ำโอเคใครอยากได้กุญแจฟรี10ดอกไว้ดูคลิปที่แล้วแล้วกันนะไปปลายคลิปนะ รับได้ครั้งหนึ่งนะครับก็โดยส่วนตัวแล้วก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นรถที่ขับดี ขับสนุกแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น standard มันอาจจะแบบไม่ได้วูบวาบวูบวาบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันอาจจะไม่ได้วูบวาบวูบวาบขนาดนั้นแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าดีเนาะ ก็ลองดูแล้วกันว่าถูกใจกันหรือเปล่าแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนขับแล้วก็คงชอบแหละเพราะมันก็ เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายเป็นรถที่เข้าถึงคนเล่นง่ายๆมากกว่าในความคิดผมนะ โอเค นี่ก็ครบ 3 คันละนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนาะ ก็ขอเป็นวันละคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อ ช่วงนี้อย่างเมื่อวานอัดคลิปไปเสร็จไม่สบายนะครับ เพิ่งฟื้นมาหลับไปมา 15 ชั่วโมงได้ <laughs> หลับเหมือนตายนะครับ ก็ตื่นมาคอก็อักเสบอยู่นี่พอพูดได้แล้วก็เลย มาอัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลัวจะเป็นหนักกว่านี้ เดี๋ยวไม่มีเสียงเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันถึงป่านนี้นะแหมอยู่กันมาจะปีเป็นปีแล้วนะ ก็ดีใจด้วยที่แบบยังเข้ามาทักทายอะไรกันอยู่ และคลิปมันอาจจะแบบว่าก็ตามช่วงรถแหละมันไม่ได้มีอะไรเมาส์มอยกันเยอะเพราะทุกคนก็เล่นกันเป็นเล่นกันเก่ง ยิ่งผมรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำแบบมีหลายคนที่แบบโอ้เก่ง เก่งเกินผมไปไกลละ <laughs> เพราะว่า เราก็รู้สึกดีอ่ะเคยเห็นคนอื่นเขาเก่งกว่าแต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็แอบเสียใจนิดนึงว่าทำไมเรายังอยู่ย่ำอยู่ตรงนี้ แต่อย่างที่ถ้าคนเคยเล่นเกมนี้มาน่าจะรู้ว่าจริงผมเป็นคนที่เป็นปมด้อยเรื่องเกมแข่งรถนะผมก็เลยพยายามเล่นเกมแข่งรถให้เยอะๆแต่ว่าเซนส์ผมมันไม่ได้จริงว่ะ เซนส์ผมมันไม่ค่อยเหมาะกับเกมแข่งรถเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้แต่ว่า มันก็ต้อง ผมเป็นคนที่แบบไม่มีพรสวรรค์อะแต่ว่าผมพยายามประสบการณ์คือผมพยายามเล่นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำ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 เล่นเยอะๆเล่นให้มันเยอะเข้าไว้แล้วพอมันเจอโค้งเหมือนเดิมๆเข้ามาแล้วแบบนิ้วมันไปเองอะ ถ้าคุณเคยเล่นเยอะๆคุณจะเข้าใจเขาว่านิ้วไปเองอะคือแบบมันเห็นโค้งหรืออะไรเงี้ยนิ้วมันจะปรับไปของมันเองมันรู้อยู่แล้วว่าโค้งนี้ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยยกเว้นว่าจะเปลี่ยนเป็นรถที่ไม่ค่อยถนัดหรืออะไรเงี้ยจะไปอีกแบบนึงผมเป็นสไตล์นั่นแหละ ก็เอาเล่นเอาสนุกครับเล่นกับน้องๆเล่นอะไรเงี้ยเล่นแบบเห็นรถแต่ละรุ่นบางทีแบบแต่ก่อนไม่เคยรู้จักไม่เคยสนใจพวกเรื่องรถเลยครับทุกวันนี้มันจะขับรถไม่เป็นแต่ก็รู้เรื่อง <laughs> รู้รถเยอะแล้ว ไม่เคยขวนขวายอยากขับรถเท่าไหร่ไงรู้สึกแบบว่านั่งข้างหลังสบายใจกว่าหรือนั่งข้างๆก็เริ่มรู้จักรถมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเริ่มสนุกเริ่มนู่นเริ่มนี่เริ่มแบบอยากได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกของผู้ชายทั่วไปนะ ประมาณนั้น คุณก็จะเริ่มแบบมียี่ห้อในดวงใจมีนู่นยี่ห้อในดวงใจแต่ผมยี่ห้อในดวงใจผมนั้นแพงอ่ะไม่น่าจะซื้อได้ <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังอยู่ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับก็พอตอนนี้ก็พยายามอยากจะให้ถึง 9,000 แต่ว่า บางอันมันลงคลิปไปแล้วมันไม่มีคนเห็นด้วยก็เลยแบบท้อๆมา 20 กว่าวันได้ก็ตอนนี้ก็พยายามแบบ จะกลับมาทำอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำจะติดนะแล้วแบบคลิปมันไม่ค่อยเห็นคนเห็นนะครับทำไปแบบลงไปเสร็จ 4-5 วันคนเห็น200อย่างเงี้ยมันผิดปกติเกินไปอะไรเงี้ยมันก็แบบน้อยๆ YouTube พักนึงก็เลยแบบไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่ ตอนแต่ว่าเกมนี้ก็ยังมีคนดูเรื่อยๆอยู่แล้วผมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะพยายามทำรถของพวกเซิร์ฟญี่ปุ่นให้ดูแล้วกันเพราะว่าห่างหายไปนานเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าคนมีหลายคนที่แบบอยากจะเตรียมตัวไว้เพราะว่าจริงๆเกาหลีมันจะเข้าก่อนเรานิดนึงเราเตรียมตัวไม่ทันเนาะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันยังพอแบบมันอาจจะลงไม่ตรงเป๊ะแต่ว่าเรายังพอเห็นภาพในอนาคตหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นมันก็จะลำบากใจตรงรถญี่ปุ่นมันจะเก่ง <laughs> รถญี่ปุ่นพอลงเซิร์ฟญี่ปุ่นมันจะเก่งนะก็เลยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนขอบคุณทุกคนมากๆครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ